เราไม่ต้องให้เหมือนของ
เอานะครับนี่เป็นเบื้องหลังของการ ปฏิบัติงานเกี่ยวกับ อัตลักษณ์ของคณะ Kru ศาสตร์นะครับ ดูอิงเทคสองครับ
เปียกสิ อะไรเนี่ยถ่ายทำทำไม เราเป็นกรแปะ อ่านร้อยแก้วร้อยทองแบบไม่อ่าน เออมีอ่านมีอ่านเร็วเร็ว เร็วไม่ไม่ปิดอ่ะ คือครูคนนี้ต่อได้ไหม ไม่ไม่อะไร อะไรอี หล่อเลี้ยงชีวี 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 ทุกคนตั้งห้าปีกว่าจะได้มาเป็นครู ใส่ใจการศึกษา จรรยามารยาทงามมีความเสียสละมุ่งมานะอดทนปฏิบัติตนเป็นผู้นำก้าวล้ำวิชาการ
อ่านให้ครบหมดก่อนแล้วค่อยนี่
บ้างไหมอย่าบอกได้ปะบัณฑิตครุศาสตร์มารยาทดีมีความรู้ผู้คุณธรรมนำเทคโนโลยีมีความเสียสละลักษณะการเป็นผู้นำค่ะอันที่สองนะอันที่สามนะคะครุศาสตร์ก้าวไกลใส่ใจคุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวี มีความเสียสละลักษณะเป็นผู้นำก้าวล้ำสู่อาเซียนค่ะ
ไอ้หล่อเลี้ยงทีวี
<laughs>